เฮ้ย
สองสาม
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะ พวกเราทีมงานแทนแทนคอร์ปอเรชั่น
ทีม
วันนี้เรามากินน้ำพริกกันค่ะ
น้ำพริกอะไรครับอันนั้น
น้ำพริกตาแดงดั้งเดิมจ้า
อันนี้น้ำพริก แมงดา
ตาแดงแมงดา ซึ่งอันเนี้ยคือกินจริงกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ นี่มื้อเที่ยงของพวกเรา
กระปุกละ180 บาท ดูทางนู้น
ทางนู้นรอจิ้มแล้วค่ะ
รอจิ้มแล้วจ้า
ดูเร็วสิเร็วสิเขาหิว
ไม่เปิดสักที
เอาไหมคะพี่ใบบัว
อันนี้อะไรครับ
กินได้นะเดี๋ยวเป็นเพ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หรอกไม่ใช่ขัดขาว
เปิดไม่ได้ค่ะฝาซีนดี
ปลาซีนดีจ้า
หูยข้าวเม็ดโตสมกับน้ำพริกแบบอันแบบว่าคุณภาพของเรามากเลยทุกคน
คุณภาพจึ้ง
คือประเด็นบัว
ฝาซีนดี
คือทุกคนจะแบบว่าจ้องมาที่บัวใช่ปะ
ไม่ได้ทุกคนนะ
อันนี้แบบ
นี่
จ้องต่อไป
ดิบจ้า
จ้า น้องฟ้าบอกว่าไม่ได้
จ้องต่อไป
เห็นไหม
ขาดตัวนี้ไม่ได้จริงๆเอามาบอกพี่ตักให้หนูหน่อยค่ะ
ใช่คือตรงนี้เป็นสาวกดิบกันเยอะนะจ๊ะ สาวกของสดอะเอ้ย
เราซีนกันแบบนี้เลยนะครับ
แต่ว่ามันไอ้นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะมันสดทั้งแบบ
มันสด
สมุนไพรอะไรเงี้ยมันถึงอะ
ใช่ค่ะ กลิ่นมันถึง
ดูเครื่องดูเครื่องนี่ค่ะดูเครื่อง เครื่องแน่นๆ
โอ
เธอ
ไม่มีก้างไม่มีอะไรด้วยเนาะ
้ย
เราจะเปิดแล้วนะครับเพราะกระปุกเก่าเรากินหมดแล้ว
เปิดครับ
ยังเหรอยังเหรอโอเคโอเค
อย่าโอ้ย เราซีนกันแบบนี้เปิดกันแบบนี้
มีนะ
เล
โอ้โห
ย
ย
ให้ลูกค้าเห็นนี่ฝาซีนเราซีนอย่างดีจ้า
นี่นะครับ
เป็นฝาปลากระป๋องนะคะทุกคน
อ่ะ
โอ้ยดี
ดีอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเล่ง
รอ
ไม่หิวไม่หิว
เล่ง นี่เนื้อเน้นเน้นทุกคำ
แล้วละเอียดมากอันนี้
ไม่ไหวแล้วหมุนไม่ไหวแล้วจ้า
พี่ใบบัวบอกไม่ไหวแล้วจ้า
นี่แน่นแน่น
แมงดา
แม่ซ้ำแม่สับโอ้
แน่นแน่นจ้ะ
กลิ่นแมงดา
ยแมงดา
แมงดาแน่นแน่น
สุดยอดมาก
ลมมาพอดีเลยแบบ
เต๊ะจมูก
แตะจมูกกันไปเลย
พี่หญิงเป็นอะไรอะ
ดูพริกเครื่องดูพริก
พี่หญิงเป็นอะไรอะคะ
ไม่ได้เป็นอะไร
พี่หญิงเป็นอะไรอะคะมันยังไงอะคะ
แบบว่า เป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้อง
มันแบบ
น้องฟ้าคืนค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะทุกคน
จ้า
มา
เรียบร้อยมีร้อยก็เรียบจ้ะเอ้ย
ขอฝาหน่อยค่ะ
จะไปกลัวอะไรมีโซยูอยู่เรากินไปหมดตั้ง3
ก็บอกแล้วไงว่าเรียบพี่เขาถามว่าเรียบร้อยไหมคะ
ฝา
นุ่นฝา
มีร้อยก็เรียบจ้ะเธอเจอแบบนี้นะคะไม่ว่าน้ำพริกตะแดงเปงดาตะแดงดั้งเดิมประเด็นคืออันนี้ไออย่างก็ทำไมมันป้ายน้อยแท้
เอาจาน
อ่ะ
อันนี้ห่วงไหม
หวงดิ
จักเลียวอันนี้คืออย่างอะ แมงดา
แมงดา ตาแดง
ตาแดง
อันนี้แมงดาอยู่นี่อันนี้ดั้งก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ได้กินแมงดา แมงดานะปึ๊กเดียวเท่านั้นแหละอันนี้แมงดาอันนี้ดั้งเดิมนะคะ
ใช่ ทำไมห่วงแมงดาตาแดงขนาดนั้นเลยเราอ่ะ
เรา กินน้ำพริกกับผักต้มกับผักสดใช่ไหมวันนี้
ใช่
โอ้ย
ดูผักดูผัก
นี่ครับ
โอ้
ผักเราฟูๆกันเลย
โห โอ้โห
ผัก
ผักโอ้ยผักแรงด้วย
โอ้
ไม่มีคนรับ
ไม่มีใครเล่นก็จะเล่น
กินอย่างเดียวเลยดูดิดูนางดูนาง
คือประเด็นอาฟาฟ้าไม่สนใจเจ้เลยอ่ะอาฟาฟ้าจ๋าเจเล่นด้วยก็เข้าใจแหละว่าอร่อยเข้าใจแหละว่าหิวเข้าใจแหละว่ากินแต่เจ๊ก็เหงาไง
หิวกำลัง
นะจ๊ะ
ไหนช้อนตักตาแดงเราอยู่ไหนเพิ่มตาแดงหน่อย
เกาเลยน่ะตักรด
บรรยากาศดีเนาะ แดดก็แย่งตาไปดา
สนใจอะไรอะความอร่อยมันก็จะแบบ
จะไปแล้วนะยังไม่มีใครเปิดสักทีจะเปิด
ไปเลยไปเลยไปเลย
เปิดเล
แล้วนะ
เปิดเลยโอ้ยเปิดตาแดงแมงดาเลยจ้า
ย อุ๊ยแมงดานะ
นู่นอันนู้น
อืม
อันนี
อัน
อันนี้
อืม
นี้
้
เอามา
อ่ะ
โอ้ย
จ้วงซะบัลเลอร์
บอกกันใหญ่เลย
โอ้โ
เลย
อันนี้จ้าลุยลุ
ห
ก็เพราะหนูก็ว่าทำไมพี่จักรตักอันนี้น้อยจังวะหนูนึกว่าอันนี้
ย นี่ค่ะทุกคนอันนี้
แหมจ้วงไว้ซะเต็มเลยนะหญิง
เอียงนะอ๋อปลาร้าบอกอะไรงงไปอะไรเป็นอะไรบัว อันนี้นะคะปลาร้าสับสุด
ปลาร้าสับ
ดิบนะคะฝาฉลากเขียวนะจ๊ะอันนี้นะจ๊ะ
น้ำตาอร่อย
คือเอาอีกแล้วเป็นอะไรเสียงเป็นอะไร
จะได้กินไหมจะได้กินไหมเสียงเป็นยังไงน่ะ
อันนี้นะคะเราก็จะแบบว่า
ไม่ใช่หรอกหิว
นี่ค่ะ ตักแบบนี้นะคะ ถ้าอยากได้เต็มปากเต็มคำก็ไปจ้ะ
หมับ อืม อืมดู
ดิ้นเหมือนปลากระดีเลยอะ
ท่านาง
ก็อันนี้มันเป็นปลากระดี่ล้วนไง
มาใช่ครับ
มันเวลาพอกินแล้วมันก็จะแบบ
อืม
เราจะบอกคุณลูกค้าว่า แค่มีน้ำพริกทานกับผัก ควบคุมอาหารได้ กินโซยูด้วย
อืม
เข้ากันจริงๆ
มันจะเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกอะเนาะ
อะไรนะ
ออกไปเอาน้ำพริก
อืมพอนหมดไง
แล้วก็เข้ามากิน เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
ทีมงานทีมงาน
ขอ น้ำพริก ตาแดงดั้งเดิมหน่อยนะคะ
น้ำใจสวยมารยาทงาม
ค่ะประเด็นคือไม่ให้อะไรนะ ประเด็นคือไม่ให้อะไรนะเมื่อกี้เห็นเขาตักให้กันไงแล้วก็
มันไม่ถึงของป้าใช่ไหม แบบทำเรื่องมองนิดนึง
กำลังจะลองมองว่า
จะเอาน้ำพริกเมื่อกี้เห็นอยู่
ทำไมไม่ตักมาให้เรา บัวเป็นคนที่น่ารักนะคะสดใสแล้วก็เป็นคนที่ฉา
เดี๋ยวดูน้องได้ยินเสียงน้องหัวเราะป่ะ
จริงใจมากไปลูกเนาะ
เอาคืนไงชอบกินโซยูชู
โอ้โห
อันนี้เป็นถึงคิวเขาไง
น้องแค้นฝังหุ่นคือน้องแค้นฝังหุ่นไงประเด็นอะ
กินไม่ได้ไง
คือบัวไลฟ์ปุ๊บเนี่ยคือแล้วเขาก็จะบรรจบเหมาะนะคนอื่นนะ
ไลฟ์ดีไลฟ์ชงให้ดูตลก
ประเด็นคือใครจะไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาใครจะไลฟ์ชงชิมอ่ะ เขาไม่เคยอยู่ แต่ถ้าบัวไลฟ์ปุ๊บชงชิมปุ๊บเขาต้องอยู่ แล้วก็เป็นการแค้นฝังหุ่นนะคะเพราะนางกินไม่ได้
ตักเยอะๆก็ได้มันดู
อันนี้ตาแดงดั้งเดิมนะจ๊ะตาแดงดั้งเดิมนี่ตาแดงดั้งเดิม
ตัก
<laughs> เนอะทำไมตาแดงดั้งเดิมนะคะฉลากแดงนี่
อย่างนี้นะครับ
บัวไม่กินแมงดาแต่ว่ากลิ่นหอมอยู่แต่กินไม่เป็นไงประเด็นอะ อือหือ
นี่เขาบอกแมงดาจะสีเขียวนะครับ
อันนี้ก็โลภไม่โลภอ่ะอยู่ในนั้นอันนี้ก็ยังเก็บไว้อีกอะดูดิ
ใช่ งงมากเลย
กลัวใครแย่งอ่ะ
ประเด็นคือก็ไม่ได้มีน้อยนะแต่ก็อะไรยังไงก่อนคือ แกงน้อง
มองไม่เห็น
น้องเอง
โอ้
น้องเองก่อนน้องเองก่อน
กินมั่งแล้วนะทนไม่ไหวแล้วขอกินด้วย
ใครสนใจนะคะทักเข้ามาเลยนะคะว่ารับตาแดงแมงดาตาแดงดั้งเดิมหรือปลาร้าสับสุกหรือดิบนะคะแจ้งมาเลยว่าอยากได้กี่กระปุกนะคะตอนนี้ตาแดงแมงดาตาแดงดั้งเดิมนะคะ180 บาทส่งฟรีแล้วนะจ๊ะตั้งแต่กระปุกแรกส่วนน้ำพริกปลาร้าสับเนี่ยแบบสุกแบบดิบเนี่ยคะมีโปรโมชั่นคือ5ฟรี1ได้ถึง6ถ้าแบบดิบเนี่ยคือ 1,150 บาทพร้อมส่งฟรีพื้นที่ปกตินะคะแบบสุก
วันนี้ทุกคนกินแตงกวาจ้า
1,250บาทพร้อมส่งฟรีพื้นที่ปกติเช่นเดียวกันได้ไปเลยในราคานี้ฟรีๆเลย1กระปุกในราคา230ถึง250 บาทนะคะในตัวโปรโมชั่นนี้นะจ๊ะทักเข้ามาได้เลย
โปรดีๆหาไม่ได้ง่ายๆนะจ๊ะ
ก็จะบอกเลยว่าทักมาเลยค่ะขอโปรปลาร้าสับ5ฟรี1นะคะ
แล้วอย่าบอกว่าเสียใจเหมือนตอนโซยูนะจ๊ะคุณลูกค้า
ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเสียใจนะ
เมื่อไหร่จัดโปรเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จัดโปรเมื่อไหร่จัดโปร
เพราะว่า เมื่อไหร่จะโปรแต่ตอนนี้ก็มีโปรโตยูอะ
อืม
โปร30กล่องส่งฟรีทุกคน จัดมาเลยนะคะเต็มปากเต็มคำมาก คือไม่ว่าจะตาแดงไม่ว่าจะน้ำพริกนะปลาร้าสับนะคือแบบ ปึ้ง
อืม
ทุกคนค่ะทุกคนสังเกตคุณพี่หญิงของน้องไหมคะคือเขาเหลือใจกับน้องมากเลยแต่ถามว่าน้องจะหยุดไหม
โอ้ยมันไกลไปไม่ถึงหรอก
ไม่หยุด
ไม่
ไม่หยุดถามว่าน้องหยุดไหมค่ะ
พี่หญิงไม่ได้มองแรงนิดเดียวนะ
อะไรไม่ได้มองแรงนิดเดียว
ไม่ได้มองแรงนิดเดียวแต่มองแรงแบบสะบัดทุกคนนะคะอันนี้คืออะไรหรอ
มองเยอะ
คั่วหมู แกงใต้
ใช่ โอ้ยทำไมมือสั่น
ได้รับการสนับสนุนจากร้านแกงใต้นลิสลา
โว้
ว้า
ย
present ด้วย
ไม่ได้โปรโมท
เก็บค่าโปรโมทวะเนี่ย
มาละ200,000
แต่ปกติไม่โปรโมทก็หมดตั้งแต่ 11 โมง
แรงแต่ที่นี่เขาอร่อยจริงเพราะเขาอะจริงๆไม่รู้หรอกเขาเอามากินไงก็กินกับเขาเนียนไง
เนียนเลย
เนียนแบบกินฟรีทุกคน
หิวไง
อันนี้ก็กินฟรีเหมือนกัน
โอ้ย
แบบสุก
รู้นะว่าจ้องอะไรเขาอยู่อะ
อื้อหือ
รู้นะ
ไม่เซ็ตดอกวะเนี่ย4 โมงเองเหรอ
อุ้ยจะกินอันใหม่
อุ้ยวันนี้แตงหมดเกลี้ยงเลย
จะกินแตงเพิ่งกินไปได้อันเดียวเองอะหมุบหมับหมุบหมับอ่ะ
แก้ม น้ำพริกดีไง
ใช่
มันดีพอดีคำ
เนาะ
นี่ค่ะ
ใช่ไหมเลือกมาพอดีคำ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้แบบดิบนะคะ แค่ข้าวร้อนๆนะคลุกน้ำปลาร้านะ
แกงพี่
แกง
ถ้าใครยังไม่ลองเดี๋ยวเพิ่งตายพูดแค่นี้แหละ
อืม
นะคะถ้าใครยังไม่ลองเดี๋ยวเพิ่งตายนะคะ
มันก็เหลือ
เดี๋ยว
ทุกคน
สักที
เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง นะคะ อันนี้คือตาแดงดั้งเดิมนะคะกับ กุ้นเชียงนะจ๊ะ จากกุ้นเชียง เต๋าหนูจะก้มหน้าก้มตาไม่ได้ลูกกินโช
อืมอืม
หนูมาเลยอะ
ไปปากไงไปปาก
แกงน้องเต็มปากเลยไงกินโชว์ลูก จัดหนักๆประเด็นคือที่จับกางเกงไม่ใช่อะไรหรอกมันเริ่มอีก
เดี๋ยวช่วยจับ
เพิ่ง
แล้ว
บอกกินโชว์กินโชว์แต่บางคนเนี่ย
เงียบเลย
เดี๋ยวก่อนนะคือไลฟ์เนี้ยนะคะทุกคนคือหลักคือน้องอาฟาป้าแต่น้องอาฟาป้ากินเงียบเลย
เงียบอยู่คนเดียวเลยอะ
ก้มหน้าก้มตากินแล้วค่ะตอนนี้
คือไม่รู้เหมือนกันว่า
เขาไม่อะไรกับเขาเลยอ่ะ
ยังไงนะ
คือน้องจะประมาณว่าสายกินน้องก็กินอย่างเดียวจริงๆ
ก็กินไม่เลิกเลยกินไม่หันมองหน้าพี่น้องกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่น้องเนี่ยกินจริงทุกวันทุกวันจริงๆ มื้อไหนที่
ขาดไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่จะบอกว่ามื้อไหนที่เราไม่ได้อะไรกินอ่ะไม่ใช่ว่าน้องไม่กินนะน้อง
ไม่
กิน
กินทุกวัน
นะน้องก็ไปเอามาจากในตู้เย็นแล้วก็ควักใส่ถ้วยอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มานั่งกิน
ใช่
พยายามกินกับข้าวไง
คือประเด็นอะ เวลาเรากินข้าวกันเนี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ย เมนูที่ประจำของแทบจะทุกครัวเรือนเลยนะแทบทุกบ้านก็คือต้องมีน้ำพริกหนึ่งอย่าง
ใช่
เนี่ยเอาไปใส่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตาแดงหรือว่าเป็นปลาร้าสับนะคะไปติดได้เลยเนาะไปติดตู้เย็นไว้เลยก็
มะขามตัว
จะมีต้มยำอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มาตั้งแล้วก็มีน้ำพริก
ไม่เชื่อ
ชุดน้ำพริกผัก เขาบอกว่า
มันง่ายไง
ชุดน้ำพริกผักใช่จะบอกคำนี้แหละนึกไม่ออกไงเลยต้องไล่ก่อนว่าต้องเอามีอะไรชุดน้ำพริกผักเนี่ยค่ะไม่ได้โดยเฉพาะคนใต้ ต้องมี
จริง จริง
คนใต้ชอบกิน
ไม่รู้เพราะอะไรชอบกินเป็น คือไม่ว่าจะมีอาหารอะไรก็คือต้องมีน้ำพริกหนึ่งอย่าง นะคะเนี่ยก็คือจะบอกเลยว่าบ้านฝาละมีนะคะก็คือจะแบบว่าติดตาแดงมาก
อืมพี่ชายหรือเปล่า
นะคะ เป็นพี่ชายที่คุยกันอยู่
อ่า
นะคะ
แต่จริงๆอ่ะคนใต้อะปลาร้าสั่งเราไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า
จะบอกว่าแซงอีสานนะ
อืม
เนาะ
ชอบกิน
แซงอีสาน
ใช่
ปลาร้าจิ้มสตอ
ใช่
สั่งเยอะด้วยนะไม่ได้กระปุกเดียวนะ
ใช่สั่งทีเป็นเซตบ้างสั่งทีแบบ
ใช่
คือมากกว่า 2-3 อ่ะ
ใช่
สั่งทีนึงอะ แล้วประเด็นคือไม่ได้สั่งแบบสุกด้วยสั่งแบบดิบไปเยอะกว่า
ดิบ
คือเหมือนแบบว่า
ภาคใต้นี่ส่งทุกวัน
จะมีลูกค้าเนี่ย ถามประจำเลยว่าแบบว่า
รออ่ะ เพิ่มเติมสิจ๊ะ
เนี่ยถ้าเอาแบบเป็นดิบเป็นสุกไปจะยังไงอยู่อะไรเงี้ยคือบางลูกค้าบางคนเขารู้แล้วว่าเราน่ะเราผัดหรือว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมันบางทีเขาก็แบบว่าอยากเก็บไว้ได้นานแบบสุกอะไรเงี้ยเราเขาก็จะแช่ตู้เย็นไว้เลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอามาคั่วเองอะไรแบบนี้นะคะเราใช้กระทะผัดนะคะ
ใช่ เพราะเราใช้อะไรผัดนะ จ้า
อยากจะเล่นอะไรก็เล่นเกือบไม่ทัน
อิสลามก็ทานได้
ใช่
อิสลามทานได้เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมันหมูเราไม่มีหมูเป็นส่วนผสมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตาแดงหรือจะเป็นปลาร้าสับนะคะ
ใช่
เราใช้ดีเซล
เพราะปลาร้าสับเราใช้ปลากระดีทุกคน
เออ อย่ายอมขอกระดี่ตัวผู้
กระดีตัวผู้ค่ะ ปลากระดี
เดี๋ยวมันย่อย
ขนาดเห็นแค่มือนะทุกคน
ลืม
เล่นน้อยเล่นน้อยอะไรเว้
ลืมเข้ากล้อง
ลืมเข้ากล้อง
บางที
เพราะกินข้าวไรเบอร์รี่
ละ โอ้ย
มุกอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ทันปวดหัว
กราบมุกก่อนแป๊บ
ทุกคนเงียบหมดแบบอะไรนะ
สงัดเลยค่ะทุกคน ก็ข้าวกล้องไงลืมข้าวกล้องไงเพราะเขากินข้าวกล้องอยู่
อะไรเบอร์รี่
ไรเบอร์รี่
ไรเบอร์รี่แต่เขาจะให้ข้าวไรเบอร์รี่แต่เขาจะให้แก้ว่ามีข้าวกล้องมันเป็นข้าวเดียวกัน อันนี้เขาเรียกข้าวชื่อเต็มคือข้าวกล้องไรเบอร์รี่ แบบนี้อ่ะยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจต่อไปนะคะต่อตี้ลูก นะคะ และประเด็นคือคนในเม้นต์ก็เลยบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ นะต้องได้มันต้องได้นะทุกคน
มันต้องช่วย
มันต้องไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละ
โอ้โห
คือ
แบกกันมาเพราะมันไม่ไหวแล้วนะมันเละมาก
คือไม่อยากจะบอกว่าแบบ นี่ค่ะทุกคน
น้องฟ้าเติมข้าวไหมจ๊ะ
นี่นะคะ อันนี้น้ำพริกตาแดงแมงดานะคะ แล้วก็แกงนะคะนี่ แล้วก็ผักแบบนี้นะคะหนึ่งคำเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณพี่ซูชิ แบบนี้นะคะ ถามว่าเข้าได้ไหมก่อน
ได้
เหม็นคนเกาหลีเขากินเหรอ
ใหญ่กว่านี้ก็เข้ามาแล้ว
เอาเหรอ
อ่ะทุกคนไม่ได้รอแล้วเนี่ยอ่ะ
นี่นะคะทุกคน
โอ้ย
นี่ค่ะ
เว
เวลากินก็คือจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นเหมือนซูชินะคะ ประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
มันเป็นชูชู
คนอะไรไม่รู้สวยแล้วกินน่ารัก
ย่องจะคล้องไปเลยเถอะ
กินไปเลยจ้ะเรา จะไม่
โอ้ไม่เป็นไรไม่นอน
เราจะแบบว่า ไม่สนใจค่ะว่า กินไปเลยอ้วนเมื่อไหร่ หรือว่าคิดว่าอึดอัดเมื่อไหร่โซยูฟาดเลยจ้ะ
มันไม่อ้วนอยู่แล้วเพราะเรากินน้ำพริกผัก
ใช่ อันนี้ไม่ผักไม่อ้วนหรอกทุกคนนี่
อันนั้นมันเสริม
สามชั้นไหมประเด็นไหม แต่บัวก็ไม่หวั่นนะ
ก็กินเสร็จก็ไปฟาดโซยูต่อ
ไม่หวั่นอยู่แล้วจ้ะเพราะเรามีของดี
ใช่
อยู่ในบ้าน นะคะ คนอะไรของ
เผ็ด
ไม่มีแบบ ไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยทุกคนยังไงก่อนเดี๋ยวก่อน
จะเล่นได้ไงของมันอร่อยเต็มปาก
ฟ้าหมดจานแล้วลูกฟ้าควรพูดบ้างฟ้า
มันนักก็
กระปุกละเท่าไหร่
ประมาณนี้นะ
230 บาทจ้า
แบบไหน
แบบดิบจ้า
กระปุกเท่าไหร่
250 บาทค่ะ
ไม่รู้แหละกินอิ่มแล้ว
น้ำพริก
180จ้า
นี่สูตรอะไร
แบบ ตาแดงจ้า
ตาแดง
แมงดา
แมงดาเหรอ
นี่เดี๋ยวก็เวลาคำนี้เอ
แกงน้องแกงน้องแบบ
อ
ตาแดงจ้า180จ้า อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ
เออ
Confirm ไหม confirm
ไข่ลานก่อน
อย่าเพิ่ง
หมอกิต
มือเขาหยิบผักเข้าปากเลยแล้วน่ะ
ใครคือ
น้องจะกินไง
น้องไม่สนใจเลยน้องไม่สนใจลูกค้า
อ่ะ กิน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 ต่อ
เนาะแกงน้องไงเดี๋ยวบัวจะมาบอกอีกทีนึงก็ได้นะคะก็คือตาแดงแมงดาตาแดงดั้งเดิมนะคะ180
เอาอะจ๊ะ
บาทนะจ๊ะตอนนี้มีโปรไม่ใช่โปรโมชั่นแต่แม่เนี่ยให้ส่งฟรีแล้วนะคะจากเมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคือมีค่าส่งนะคะถ้าสั่งตาแดงอย่างเดียวตอนนี้ก็คือส่งฟรีแล้ว180 บาทอยากได้ตาแดงดั้งเดิมหรือตาแดงแมงดาสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะว่ารับกับกี่กระปุกนะจ๊ะแล้วก็
อ่ะจิ้มอ่ะจิ้มอ่ะจิ้มจิ้มได้
มาลูกจิ้มมาลูก
รออยู่นะ
มีปลาร้าสับนะคะแบบสุกกับแบบดิบแบบนี้นะคะจะบอกว่าชุดอันนี้นะคะถ้าจะสั่งอย่างละหนึ่งแบบนี้เรียกว่าชุดสี่สหายหรือสั่งไปแบบนี้ก็ได้ค่ะว่าเอาสุกหนึ่งดิบหนึ่งตาแดงดั้งเดิมหนึ่งแมงดาหนึ่งนะคะทั้งหมด840
ไม่สนใครทั้งนั้นนะเราจะกินอย่างเดียว
บาทนะคะค่าส่งพร้อมค่าส่งพื้นที่ปกติแล้วนะคะนี้
ไม่รู้
ก็
840 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ
บอกว่ากินจริงไง
ขายไปสิจ๊ะขายไปขายไปจะกินต่อขายไปเลยขายไปเลย
สามารถทักเข้ามาได้เลย สามารถ
ขายไปสิจ๊ะ
อย่าไปแกล้งน้อง สามารถทักเข้าไปเลยนี่ชุดนี้เลยนะคะน้องอาฟาฟานะคะน้องอาฟาฟานี่คือกินทุกตัวนะจ๊ะก็กินจุบนั่นจิบนี่
เปลี่ยนโลโก้ แต่ชอบ
แต่ชอบ
ไปเรื่อย
แบบดิบจ้าปลาร้าสับแบบดิบนะจ๊ะ
แล้วถ้าเป็นตัวแดงนะคะชอบแบบไหน
กำลังเต็มปากอยู่ค่ะแป๊บนึงนะคะคุณพี่เบเบว่า
มากกว่า
แมงดาจ้าอร่อยจ้า
<laughs> โอ้
แต่อร่อยทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าส่วนตัวชอบแบบนั้นค่ะ
ย อ๋อคือส่วนตัวเนี่ยชอบแบบดิบมากกว่าแล้วก็ชอบแมงดามากกว่าก็เหมือนใบบัวเนี่ยชอบแบบดิบมากกว่าแล้วก็ชอบดั้งเดิมมากกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะทานได้ทุกตัวเลยนะคะแต่ความชอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถสั่งมาได้เลยนะคะทักเข้ามาได้เลยแล้วบอกได้เลยว่าชอบแบบไหนอะไรจำนวนเท่าไหร่นะคะส่งชื่อที่อยู่เลยมันจะได้เป็นการที่รวดเร็วทันใจและอย่าทักซ้ำนะจ๊ะอย่าทักหลายช่องทางด้วยนะจ๊ะไม่งั้นจะช้าไปประมาณ 7-10 วันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้พวกเราก็น่าจะกินเสร็จกันแล้วเหรอเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะอย่างละ111นะคะ840 บาทวันนี้พวกเราลากันไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ดีครับ
ค่ะ
ะ